สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่ากันบ้าง ล่าสุดสื่อของพม่ารายงานว่า ได้เกิดเหตุทหารพม่ายิงเรือลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ไทย ในแม่น้ำสาละวินชายแดนไทยพม่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยใช้เวลายิงประมาณ 30 นาที แต่ไม่มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้นะครับทหารพม่าได้ยิงเรือของราษฎรไทยที่สัญจรในแม่น้ำสาละวินมาแล้ว 2 ครั้ง ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน คือวันที่ 20 เมษายน และ 17 เมษายน 2564 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2564 สื่อคิดถิดมีเดียของพม่ารายงานว่า เรือทหารรักษาการชายแดนไทยที่ลาดตระเวนแม่น้ำสาละวินชายแดนไทยพม่า ถูกยิงโดยฐานทหารพม่า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน รายงานข่าวบอกอีกว่าเรือลาดตระเวนของไทยถูกยิงโดยฐานของรัฐบาลทหารพม่าที่ฝั่งไทยในหมู่บ้านแม่ท่าตาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยทหารรักษาการชายแดนไทยแต่งเครื่องแบบและพกปืน แต่ว่าไม่ยิงกลับ การยิงเกิดขึ้นประมาณ 30 นาที สื่อพม่าบอกอีกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพพม่ายิงปืนใส่หน่วยพิทักษ์ชายแดนไทย หลังการโจมตีทางอากาศต่อกองกำลัง KNU ในรัฐกะเหรี่ยง ตามแนวชายแดนไทยพม่า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 มีรายงานจากสื่อสยามรัฐว่า เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ทหารพม่า ฐานปฏิบัติการดาร์กวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ยิงเรือหางยาวขนาดเล็กของราษฎรไทย ในขณะที่เรือแล่นผ่านฐานของทหารพม่า เพื่อนำสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค ได้แก่ข้าวสาร อาหารแห้งและไก่สด ไปส่งให้กับร้านค้าในหมู่บ้านท่าตาฝั่ง และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 18 เมษายน มีรายงานจากมติชนว่า จากการเปิดเผยของแหล่งข่าวกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ว่า เมื่อวันที่ 17 เมษายน ทหารพม่าฐานดาร์กวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ทำการยิงเตือนเรือของราษฎรไทยจำนวน 3 ลำ ขณะแล่นผ่านฐานของทหารพม่า สถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่าดูไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับพม่า ซึ่งคงไม่มีใครต้องการที่จะให้เกิดสงครามขึ้นมา เพราะสงครามนั้นมันเกิดง่ายแต่ว่าดับยาก แต่อย่างไรก็ตาม ความทุกข์ร้อน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของชาติที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ